ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับเนาะ เมื่อนี้ผมกสิมาอัปเดต ฟักทองน้ำค้างเนาะครับเนาะ ครับกะ อายุของเขากะ โดยประมาณกะ เดี๋ยวนะครับไล่เบิ่งก่อน อ่าสิบหก ธันวาเนาะครับ ก็ได้ประมาณสี่สิบ ห้ามื้อเนาะครับเนาะ สี่สิบห้ามื้อซึ่งเขาก็ได้ออกดอกออกลูกแล้วครับนะ อันนี้ในคอตาที่ที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ประมาณสิบเอ็ดสิบสองครับลูกนี้ครับ ครับ แล้วก็ สิบสามสี่ สิบห้าหกเจ็ด ก็มีอีกลูกหนึ่งครับ ข้อที่สิบเจ็ดนะครับ ครับ กระทัดออกมากอะมีอีกครับนี่อยู่ไปปลายใกล้เครือแตงโม ครับ อันนี้บ่ได้เด็ดยอดนะครับอ่า ฟักทองน้ำหมอกนะครับเนาะ บ่ได้เด็ดยอดซึ่งเขา ออกกิ่งมา หลายกิ่งเนาะครับเนาะกิ่งนี่ก็ อ่าได้ได้ลูกกันครับเป็นกิ่ง ออกมาประมาณสามกิ่งนะครับเนาะ สามกิ่งหลัก สี่กิ่งหลักครับพี่น้อง ย้อนแสงบ่ ก็ออกลูกทุกกิ่งนะครับเนาะ แล้วก็กิ่งนี้ก็ กำลังออกครับ อันนี้ผมบ่ได้เด็ดยอดนะครับเด้อ ฟักทอง ครับ ดอกตัวผู้ บ่ทันได้บานครับก็เลยบ่ได้ผสมครับ อ่าเป็นต้นแรก อันนี้เป็นพันธุ์ ลูก ลูกลูกไงครับตัวนี้ ลูกไงลูกหน่อยเนาะ บกติดกันเอาลูกไงลูกหน่อยรอรุ่นนะครับพี่น้องสำหรับ ต้นนี้นะครับเนาะ ต้นนี้กับผมบ่ได้เด็ดยอดกันครับพี่น้อง ที่ว่ามีสองต้นนะครับเนาะ เอาเกี้ยหนึ่งกับไปทางโน้น เขาก็ออกลูกเราพี่น้องในขอตาที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่อ้าว ผมนับได้สิบสี่นะครับกับบ่รู้ว่าเขาออกในขอตาขี้หรือคู่นับได้สิบสี่ หรืออาจสิบสามทั้งสี่เนาะ ซึ่งก็เป็นน้อยนี่ครับ กะ เพิ่นว่าเอาไว้ได้ครับให้ขอตาที่ อ่าสิบขึ้นเนาะ แล้วก็มีอีกหน่วยน้อยๆย่อยๆนี่ครับ กับระหว่างสองลูกนี่ เดี๋ยวรอเบิ่งนะครับเนาะ อันนี้บ่ได้เด็ดยอดครับ แล้วผมสิพาไปเบิ่ง ที่ผมเปรียบเทียบไว้ ชุดที่เด็ดยอดนะครับ ซึ่งสามต้น อันนี้กับบ่ได้เด็ดยอดนะครับ ซึ่งเขาก็ ออกลูกคือกันครับก็จะเลื่อน เติบโตบ่เท่ากันนะครับเนาะ เพราะว่าบ่ได้รดน้ำมันก็บ่สม่ำเสมอ อันนี้ก็ออกลูก นี่ครับยุบปลายเนี่ย ครับ เดี๋ยวเราไปเบิ้งต้นที่เด็ดยอดนะครับว่าเขาไปถึงไสแล้ว คือต้นนี้ครับพี่น้อง เด็ดยอดยังบ่ไปถึงไสครับพี่น้อง นี่ครับได้แค่ศอกเดียวคือเก่าครับพี่น้อง ได้แค่ศอกเดียวก็มีอีกต้นหนึ่งครับพี่น้อง ต้นนี้ก็ได้ อ่าศอกกว่าๆครับ สรุปแล้วก็ แตงโมบ่ได้รดน้ำนะครับเฮาบ่ต้องเด็ดดีกว่าแล้วครับพี่น้อง เพราะว่า เขาสิเจริญเติบโตช้า นี่ ครับผมต้นนี้ก็ บ่ได้เด็ดยอดครับแต่ว่าเขาเขาก็ยาวได้สองศอกแล้วครับต้นนี้ ครับ เราก็มาเบิ่ง ต้นนี้ก็ บ่ได้เด็ดยอดครับ เขาก็กำลังยาวกำลังออกลูกครับพี่น้อง ครับ อันนี้ก็ออกลูกแล้วพี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง นี่ ออกลูกแล้ว ครับกะ ส่วนตัวผู้กับบ่ทันบ่ทันได้บานนะครับเนาะบ่ได้ผสม อ่า ก็สรุปแล้วก็ บ่ต้องเด็ดดีกว่าเนาะครับเนาะ อ่าเพราะว่าเราบ่บ่ได้ใส่น้ำหดก็ให้เขา ปล่อยธรรมชาติได้เนาะครับเนาะ อ่าส่วนเราเสียไว้จักแหนงก็ แล้วแต่เรานะครับเนาะ อ่าสองแหนงสามแหนงเปรียบเทียบเบิ่ง สามกิ่งเนาะครับ สามกิ่ง สี่กิ่งก็แล้วแต่ อันนี้ผมสิปล่อยแล้วครับผมสิบ่เด็ดแล้ว เพราะว่าผมสังเกตเบิ่งแล้วคันเด็ด มันบ่ขยับเขยื้อนไปไสเลยครับก็อยู่ หม่องเก่านะครับเนาะ ครับ ส่วนก้นหลุมก็รองไว้ครับอ่าขี้งัว ขี้ไก่ปุ๋ยสูตรสิบห้า อ่าไตรโคเดอร์มาปูนอ่า ยังก็ปูนขาวนะครับก็รองพื้นไว้ ก็ เดี๋ยวก็คลิปหน้าก็รอดูครับว่าเขาสิใหญ่บ่ครับพี่น้อง ว่าเขาสิ อ่าเป็นหน่วยใหญ่บ่ รอเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ ส่วนคลิปนี้ก็ จบไว้แต่เพียงแค่นี้เนาะครับพี่น้อง ฟักทอง น้ำค้างนะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ